เฮ็ดหยังเนี่ย
ย่างปลาจะต้ม
ฮะ
ย่างปลาจะต้ม
ต้มปลาคือย่างก่อน
ย่างก่อนจังหอม
อ๋อ
จังบ่ข้าว
อ๋อสูตร ย่างก่อนจั่งหอมจั่งบ่คาวติ
นะ บานเดี๋ยวก็สิต้มจะบาน
สิ ต้มเป็นโตเลยเหรอ
ล้างหม้อต้มละ
อ๋อเอาเบิ่ง
จะต้ม ห้าโลหกโล
บ่
อืม
ต้มใส่อิหยังเนี่ย
นั่นสิใส่เครื่องดู
อิหยัง
ใส่ตักใส่ข่าเอามาให้แม่ผักแกงขม
ผักอิหยังเนี่ย แกงขม
มันหัวข่า แม่ซอยให้
อ่า นี่บ่ ใส่เลยบ่
ไปเลย
ใส่หยังอีก
โอ้ยดงบักพริก
ฮะ
โอ้ยบักพริกปลาไม้แม่เว้ย
อ๋อ ใส่อ๋อบักพริกตากอยู่เหรอ ใส่หลายบ่ สามหน่วย บ่ตำเหรอหรือว่าใส่เลย
ใส่เป็นหน่วยเลย
เอา
บ่ต้องตำ
มันสิเผ็ดโพด
นี่วิธีจังซี่เลย โอ้ยพี่น้องก็เฮ็ดกินแบบที่ทงได้นี่ มาใส่โคกพริกไทยเลยลงมาแล้ว
ฮะ
ลูกก็มาแล้วแล้วบ่พอดอก
ผักกะแยงใส่หลายบ่เนี่ย
ใส่เท่าไรก็ได้จ้ะลูกแค่หน่อยก็ได้
หอมกันดิ
ใส่
บาดเก็บบ่บาดบ่ไหวเลยห้อยคนเด็ด <laughs> แต่แตกยอดบ่ทันวะ
ไอ้จากก็มาเจ็บเลยนะเนาะ
เออ
ต้มจีแกง ลูกไปกินก็ค่ะ ว่าเลยแพงเลย
แต่มันก็แตกออกเรื่อยๆแล้วมันเด็ดมันแตกหลาย
มันเด็กมันก็แตกปะ ไอ้ไรที่มันก็เจ็บง่าย จะได้ ซื้อเอากระมังจักอันอยู่อย่าง ที่ถือว่าผู้นี้ออกบ่นอ อันนั้นนะสิ
นี่บ่
แล้วก็แย่งบ้านเฮามันหอมดี
ฉีกใส่เลยบ่
คือใช่เลยแหละเนาะ มา ต้องเอาออกนะ
มันขมบ่
นะ
มันขมดีบ่
อืม
ไอ้บ่ดีสิบ่ขมติ๋วดีโพดบ่
มันมาคนเท่าไรดอกมันบ้าแจ
อ๋อ
มันแจมันจะขมแห้ง
ใช่ยังแน่หรอฮะ
ใส่เกลือแล้ว
ใส่เกลือใส่ปลาร้าใส่ตะไคร้ ใบมะกรูดไม่ใส่
อืมปลาแดกนงดีแท้
เดี๋ยวมันอร่อยดี
ผักขมๆนี่ใส่เลยเด้
ไม่มันไม่เดือดไปเลย
เอาหม้อมันเดือดแล้วเด้ล่ะ
เออเดือดแล้ววะ
เดือดแล้ว
เดือดแล้วก็ใส่ไปเลย
ดังบุมบุมบุมฟดบุกบุกแล้วเนาะ
ปลายังไม่ใส่เลยผักใส่ก่อนแล้วยังไม่ใส่ปลา
นั่นล่ะจังขมแซ่บ ใส่เลยบ่ล่ะปลา
ใช่ค่ะมันเดือดก็ใส่ไปเลย
ใส่เป็นตัวบ่หรือหักเครื่อง
หักเครื่องเลย
หักเครื่องใส่ติ สีเครื่องใส่เลยเด้
เออหักเครื่องเลย มันว่าจะเอาให้หลายตัวมาโอ้ยจำอยู่พ่อเขาที่คนหาเขาสิได้
<laughs> ต้มปลาย่าง
ยังอะไรอยู่เลย
ย่างได้อยู่แล้วของงอน แม่ย่างของงอน
สิไปนอนกะโอ๊ย เขาก็สุกแล้วเห็นแนวกินกันนะ เช้านี้ ทอดปลาหุงข้าวแล้วทอดปลาแล้วก็ต้มหมูกุ้งไปว่า ต้มหมู สิขึ้นไปนอนก็ คือสิไปวัดนั่นล่ะมันตะกาตะตึงต่อไปต่อเฮ็ดแล้วก็อาบน้ำให้มันแล้ว แต่ปานนั้นข่อยไปมื้อใดก็บ่ทันเพิ่นจักเที่ยเด้ ก็ลงมานั่งทำวัดก่อนค่ะ อันนั้นเที่ยก็ทันหรอกว่าอันนั้นเที่ยก็บ่ทัน แล้วข่อยไปข่อยก็สะ
ว่าว่า
นัวอยู่หอมดี หอมปลาปิ้ง
มันก็หอมจะให้ยา
เดี๋ยวรอผักเปื่อย น้ำแห้งแล้วน้ำแห้งแล้ว ปรุงเลยเด้เนี่ย
อืม โอ้
ตักเลยบ่
ตักตอนใส่ถ้วยน่ะตักน้ำมันใส่ถ้วยน่ะ
แยกตอนแยกน้ำเลยบ่
เงกามาเลย ไงนางมาเลยไงออกมาเลย
แค่ลูกลง
เป็นไงดีขึ้นแล้วบ่
ดีแล้ว
โอเคแจ๋ว
ถ้าขึ้นเราไปฉีดยากับดีเลย
อ๋อดีครับ
ยากำลังเป็นบัตรอยู่
ไม่ใหญ่ใส่
ไม่ใหญ่นี่เด้
ไม่ใหญ่นี่เด็ด
นี่เด้ไม่ใหญ่นี่เด้ไม่ใหญ่บัวนี่ไปใส่ลูก
อ๋อ
ลูกไปจับน้องได้ลูกมันสิโดน
เอามา
แยกน้ำสด
เฮ้ย เท้าเอ้ยเท้าสิข้านไปใส่เท้า
เอา
เท้าเอ้ยเท้า
เอา
เอ้ยเป็นคืออีไม้ตาหน่อยอีไม้ยังสิเลย
กินได้ได้กินยากินแห้งเนาะ
เฮ้ย วิ
ซิมสดน้ำซิมบ่
หิวหยังลูก
เป็นไงขมอำลำบ่
มันนี่เป็นต้นอัน
ขมนี่
ลูลูค่ะเนาะนี่
คือว่าขมอ่ะ
บ่ขมปานใดบ่
อืมก็ขม
มันก็มันยังอ่อนอยู่เนาะ
อุ้ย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 
อ่อน
อุ้ยอุ้ยเบิ่งแน่ไปเราได้เม็ดโตวันนี้
เอาลุงนั่น สดน้ำต้มปลา
อุ้ยอุ้ยอีหยังลูก
อ่าแม่เงิน
อุ้ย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 
เอาก้อนไปใส่
ไปหน้า
หว่านปุ๋ยบ่คือว่าสิไปหว่านปุ๋ยกัน
บ้านปุ๋ยเข่าถอก
แม่น
ม่านเอเหรอเด็ก
มันสิล่มหมดแล้ว
ไอ้ไม่ไงจันเลย ไม่ไงจันหิวบ่
มากินข้าว
อ่า
พี่น้องเอ้ยมากินข้าวน้ำยายเด้อ
นี่ของ
ว่าเห็นการโดนเหรอเด้อ
เออ
อยู่ด้วยกันคือสียองกันยังสี่เนาะ
จังได้ออกหลายคลิปแล้วว่าบ่เห็นโดน
บอก
ว้า
สดร้อนๆเนาะ
เท่า ไม่ไงจัน
เอาลุยลุยสิลุยเอาข้าวให้กินกันน่ะกินเป็นบ่
คนตาลุก
เป็นท่านไหนเป็นหรอ
ได้เป็นจังไหน
อ๋อ
ป้อนเขามันยัง
มันสิดูดข้าวจวดๆ
ป้อนข้าวต้ม
โอ้ยบางคนบางใบโตเถาสด
แล้วการกินดอก
เอ
น้ำว้า
อ
ย
เบิ่งหุ่นกล้อง
เออสนใจกล้องเลย
ว้าย แม่ยายจันเอ้ยแม่ยายจันเอ้ยเดี๋ยวนี้หนังทางแม่ยายจันนี่
เนาะ
เออ ทางเขาอีหนูเถา
คนหนังจันเด้อ
อืม ว่าไง เอ้ยอือน้ำลายเรียกเรียกไอ้เบิดอยากบ่ละ
<laughs> อยากวะ
เอ้ย เอ้ย อยากบ่ลูก เอ้ยอันผู้อ้ายเพิ่นก็มีแต่จอบจากให้ อีหยังลูกเอานี่บ่
อ๋อสิเพิ่นอยากกินอันนั้นน่ะ
อันนี้บ่ลูก
กินเป็นบ่ ปาดให้กินเบิ่ง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
ขี้ย้านคน
อุ้ยอายเพิ่นกัน
ซิมตอนใช้กินตอนอยู่
อันเอาน้องกิน
สีกตอนกันนะยาย
โอ้ยแสบน้ำมัน
น้ำแซ่บติ
เอาลูกอ่ะอ่ะจับน้องเอาลูกอ่ะ อ่ะเอออุ้ยอากินลูกหวานหวานดี เท้าเอาว่าเท้า
<laughs>
จับจับให้น้องลูกจับให้น้อง มาเอา เอาจับเองกินแบบนี้มั่มลูกมั่ม เออแต่ถ้าอยากมันอยาก โอ้ยกินก่อน อือหือย่างมาเทาเราหุ่น
<laughs>
โอ้ย
ว้า แซ่บได้พี่น้องเอ้ย ต้มปลาย่าง
เป็นเจ้าเนาะแม่ไง เพิ่นย่านเพิ่นอยากได้เอาลูกอ่ะ โอ้ยอยากได้ได้หังอยาก อุ้ย ไอ้ที่อายเพิ่นแต่แต่อัน <laughs> เท่าเอาว่าเท่า เท่าก็ย่านไผเลยบักเท่า
เออเพิ่นว่าย้าน นิ่งเพิ่นนี่
<laughs> ว่าสนเลยกูว่าต้องกูได้นางเบิ่งโม เพิ่นอ่ะเพิ่นเรียกปาก หวานแห้ง
อยากว่า
บักฮุงพันหยังบักฮุง
ฮะ
ฮุงพันหยังสนุก
ไหน
ท่านอีหยังของมูหน่วยใหญ่ใหญ่หวานหวาน
ใหญ่ๆยาวๆบ่
บ่ยาวมันกลุ่มกลุ่ม
อ๋อ
หวานหวาน เอาไม่ไม่โตเพื่อนหวานเฮา
เพิ่มหวานอีกแล้วมื้อนั้นหวานเท่าใดร้อยสี่สิบสี่
โอ้ยบ่บ่สูง
เออร้อยสี่ก็บ่ปานใดเนาะสำหรับผู้เฒ่าเนาะ
คูณสองร้อยสามร้อยมันเกิน
อืม
เกิน เถ่าไอ้เถ่า เถ่าไอ้เถ่า
หนังจันทร์
อุ้ยเพิ่นน่ะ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 เรียกปาก
แซ่บน้ำมันติ โอ้ยก็ทั้งพี่โดน หลานได้ความแก้วแล้ว
ว้า ที่ข่าวว่ากระติบเลย
ปาดมาติบอีหลี อันนั้นว่าแล้วสิเศร้า
เฮ้ย ให้ลูกแย่งกันไปนี่
ไอ้เดียวไม่บัวลง
โอ้ลูก ไม่นั่น
อยากบ่หู ตายก็
อ๋อ แซ่บน้ำอีหลีตัวนี้
เฮียนมันมีไก่เป็นเลย
เดี๋ยวก็บ่เลี้ยงไก่ มีบัวเลี้ยงแต่ไก่บ่มีขน
<laughs> ไก่มันมีขนนอนนิ่งๆวะ โอ้กวาดเรียบเลย
เฮียนจุกแล้วบ่มีผล
เรียบร้อย
ใส่ โอ้ หอมคือว่าเนื้อปลาเนาะ
หอมจ้ะปลาย่างมันก็หอมตัว
อืม หอมนัว ขมน้อยๆ
ตุ้มตะหึง จะตุ้มตะต่อพุ่น